สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาทำซอสข้าวคลุกกะปิแบบปรุงสำเร็จนะคะ ใครอยากทานข้าวคลุกกะปิเมื่อไหร่ใช้ซอสปรุงสำเร็จสูตรนี้ได้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแค่กะปิ น้ำตาลมะพร้าว หอมแดง กระเทียม ซอสหอยนางรม แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้กะปิที่เราใช้นะคะ ก็สองขีดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การละลายกะปิก่อนเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งขีดครึ่งนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนั่นเอง เสร็จแล้วให้เราใส่ น้ำสุกอุ่นนะคะ อันนี้ก็คือเราจะนำมาละลายกะปิ แล้วก็น้ำตาลให้เขาละลายก่อนนั่นเองค่ะ จะได้ง่ายในการทำซอสนะคะ เพราะว่าตัวกะปิ ถ้าเกิดว่าเราเอาลงไปผัดเลยตอนที่น้ำมันร้อนๆเนี่ย กะปิเขาก็จะกอดกันเป็นก้อนละลายยากเพราะฉะนั้นให้เรามาละลายก่อนนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ละลายไว้ก่อน เอาลงไปผัดเลย มันก็จะละลายค่อนข้างยาก ตอนนี้เราก็ผสมคนเขาจนเขาละลายเข้ากันหมดแล้วนะคะ ก็อย่าให้เขาเหลวเกินหรือว่าข้นเกินนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยก็น้ำที่ใส่ไปทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาโขลกกระเทียมกับหอมแดงค่ะ ซึ่งกระเทียมกับหอมแดงเนี่ยใช้ในอัตราส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ ก็คือกระเทียมหนึ่งขีดกับหอมแดงหนึ่งขีดค่ะ โขลกรวมกันเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่มีครกใหญ่ก็สามารถแบ่งโขลกได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เครื่องปั่นปั่นเอาเลยทีเดียวก็ได้ค่ะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันก็คือกะว่าให้พอดีกันกับปริมาณของหอมกับกระเทียมที่เราตำไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่หอมกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดเขาด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ผัดให้เขาหอมเลยค่ะ สูตรของ ซอสข้าวคลุกกะปิสูตรนี้นะคะ ไม่ได้ทำได้แค่ข้าวคลุกกะปินะ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปทำกะปิหวาน หรือว่าเราจะไปผัดสตอนะ หมูผัดกะปิได้หมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะทานเป็นน้ำพริกกะปิแบบนี้ก็ได้ค่ะ แค่มีผักลวกนะ ผักต้มหรือว่าผักสดก็ได้เปิดน้ำพริกของเราขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ราดข้าวแค่นั้นก็อร่อยแล้วค่ะ พอดูว่ากระเทียมกับหอมแดงของเราหอมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราไม่ต้องผัดจนเขาเหลืองกรอบนะ ก็ให้เรานำซอสกะปินะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้นะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดเขาให้เข้ากันเลยนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องผัดจนกะปิเขาสุกนะ เพราะว่าถ้ากะปิไม่สุกบางทีเนี่ยมันจะเหม็นคาวนะคะ พอเราดูว่าผัดจนเขาเริ่มขึ้นเงาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ซอสหอยนางรมลงไปได้เลยค่ะ ซอสหอยนางรมวันนี้เราใช้อัตราส่วนที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วก็พริกไทยดำป่นตรงนี้สำคัญมากเลยนะ เป็นเคล็ดลับเลย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เวลาที่เราจะนำออกมาทำข้าวคลุกกะปินะคะ ก็แค่เอามาใส่ในกระทะเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็นำซอสของเราลงผัดกับน้ำมัน แล้วก็นำข้าวลงคลุกได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ หรือว่าใครจะทานเป็นกะปิหวานนะ มีมะม่วง ก็ตักออกมาได้เลย แล้วก็สามารถจิ้มทานได้เลยนะคะ ทำได้หลายเมนูเลย ซอสเนี้ยเก็บไว้เลยนะ ทำเก็บไว้ใช้ได้หลายเมนูมากๆค่ะ พอดูว่าผัดได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาจะขึ้นเงาแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ พอเขาคลายความร้อนนะคะ เราก็ตักซอสข้าวคลุกกะปิของเราใส่กล่องใส่กระป๋องไว้ได้เลยนะคะ เก็บไว้ทานได้นานๆเลย พี่ขวดก็จะมาทำข้าวคลุกกะปินะ ก็ให้เรานำออกมาผัดกับน้ำมันให้เขาร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ข้าวสวยลงไปคลุกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราหุงเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะ ก็เอาลงมาผัดในกระทะซะหน่อยจะได้ร้อนๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งหุงข้าวใหม่ๆ ก็สามารถคลุกด้านนอกได้เลยนะ ใส่กะละมัง ใส่ภาชนะ แล้วก็คลุกได้เลยค่ะ อันนี้เราก็คือผัดไปให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะคะ เลยแล้วสำหรับซอสข้าวคลุกกะปิที่เราทำวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำขายหรือว่า ทำโรงทานนะคะ สูตรนี้จะทำได้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย ชามนะคะ ก็ลองทำกันได้เลยค่ะ ใครจะทานเป็นเหมือนน้ำพริกกะปินะ ทานคู่กับผักสดแบบนี้นะคะ ข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวสักฟองหนึ่ง แค่นี้ก็อร่อยมากๆ หรือว่าจะนำออกมาจิ้มมะม่วงก็ได้นะคะ เป็นกะปิหวาน ลองทำกันค่ะ ง่ายๆเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวคลุกกะปิของเราวันนี้ ซึ่งทำมาจากซอสข้าวคลุกกะปินะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ เก็บไว้ทานได้นานๆ อยากทานเมื่อไหร่ก็สามารถนำออกมาทำข้าวคลุกกะปิแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ